สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเล็กอีกแล้วนะคะ ใน onprapastory จ้า กลับมาอีกครั้งกับหน้าเปลือยๆแบบนี้ คิ้วเคิลไม่มี วันนี้เล็กจะมาพร้อมกับเจ้าตัวเซรั่มที่ช่วยบำรุงผิวในชั้นเซลล์ผิวชั้นในสุดชั้นลึกสุดเลยนะคะทุกคน เขาจะช่วยบำรุงผิวที่เกิดจากการเป็นสิวรอยดำรอยแดงจากสิว สิวอักเสบ สิวอุดตัน ต่างๆนานานะคะทุกคน นี่เลยจ้า เป็นครีมซองตัวนี้เลยจ้า Rojukiss Acne Spotless Serum นะคะทุกคน เจ้าตัวโรจูคิสครีมซองตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มที่อ่อนโยนต่อผิวนะคะ พร้อมทั้งเขายังช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียอีกด้วยนะคะ ควบคุมความมัน ลดการอุดตันของสิวนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะทุกคน ผลัดเซลล์ผิวนะ และยังช่วยลดการเกิดแบบว่ารอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดโอกาสการเกิดสิวนะคะ เป็นสิวใหม่นะ ทุกคน แล้วก็ช่วยลดเลือนรอยดำรอยแดงจากสิวเก่า จากการเป็นสิวเก่าที่เป็นแล้วเป็นอีกเป็นซ้ำซากนะคะ และยังบำรุงผิวให้ผิวของเราดูแข็งแรงขึ้นอีกด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้มีสารสกัดเป็นสารสกัดที่พิเศษมากๆนะคะ ก็คือเป็นเอกสิทธิ์ของโรจูคิสเลยนะคะ ก็จะมีบีไซลิก 4% นะคะทุกคน ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวของโรจูคิสนะจ๊ะทุกคน และเขายังมีสารสกัดจากลูกจันทร์เกาหลีอีกด้วยนะคะ ที่เข้าไปช่วย ลดเลือนรอยดำรอยแดงจากการเป็นสิว ไม่ว่าจะเป็นสิวเพิ่งเกิดใหม่แล้วไปช่วยสมานสิวสมานแผลไม่ให้เป็นรอยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวเก่านั่นเองนะจ๊ะทุกคน เฮ้ย คือมัน Amazing มาก คือมันน่าลองมากถูกไหม สำหรับใครที่เป็นนะจ๊ะ เราจะมาดูตัวเนื้อเซรั่มกันเลยดีกว่า เราจะมาเปิดใช้ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน เปิดสิ่งเลยนะเนี่ย นี่จ้า จะมาดูเนื้อเซรั่มของเขา บีบยากนิดนึง นี่เนื้อเซรั่มของเขาจะเป็นแบบนี้จ้า เป็น ไม่ใสแล้วก็ไม่ขุ่นมากนะ ก็แบบว่า เหมือนเนื้อเซรั่มทั่วไปนะ ตัวนี้จะมีกลิ่นแบบกลิ่นอ่อนๆหอมๆแบบว่าเวลาทาเวลา <coughs> ดมแล้วรู้สึกแบบว่าสดชื่นนะทุกคน อันนี้เล็กก็จะทาไปบนใบหน้าเลยนะจ๊ะ ขอใช้เยอะนิดนึงเพราะว่าเป็นคนที่หน้าใหญ่มาก ทาคอด้วยเด้อ นี่จ้าก็ทาลงไปจ้ะ เขาจะเป็นเซรั่มที่เกลี่ยได้ง่ายมากเลยนะทุกคน ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ เฮ้ยเกลี่ยง่ายอ่ะ และมีกลิ่นหอมมันอ่อน เหมือนกลิ่นลูกจันเกาหลี อันนี้ก็ไม่เคยได้กลิ่นนะลูกจันเกาหลี เป็นยังไงอ่ะ แต่เขาแบบว่า มีความหอมอ่อนๆ นี่จ้าแบบนี้นะจ๊ะ เขาจะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะ ทิ้งความวาวาว สุขภาพดีไว้กับผิวหน้าของเรานะคะทุกคน ขออีกนิดนึง แบบนี้นะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ย ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสิวบริเวณแก้มหรือว่าบริเวณหน้าผากหรือว่าเป็นสิวบริเวณไหนก็แล้วแต่เราสามารถ ตัวเน้นเซรั่มได้เลยนะคะ เน้นไปบริเวณที่เป็นสิวเน้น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 นะคะ สามารถทาเยอะได้นะบริเวณที่เป็นสิวนะทุกคน นี่จ้าก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะทุกคน คือดีไม่ทิ้งความเหนอะหนะ ไว้ที่ใบหน้าเลยนะคะ เขาก็จะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วเลยนะจ๊ะทุกคน เราก็จะมาพูดถึงเรื่องผัดเซลล์ผิวนะคะ ที่เขาเคลมไว้ข้างหลังซองนะคะทุกคน การผัดเซลล์ผิวของเขาก็คือ จะอธิบายยังไงก็สมมติว่าตัวนี้จะอันนี้จะเป็นรูขุมขนของเรานะคะทุกคน โดยปกติทั่วไปอยู่แล้วอะ รูขุมขนของเราอะก็จะผลิตน้ำมันออกมาเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ด้วยการที่เราอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ออกไปเจอมลภาวะฝุ่นควันต่างๆนะคะทุกคน เจ้าตัวมลภาวะต่างๆก็จะเข้ามาในรูขุมขน แล้วก็มาปิดกั้นบริเวณ ปากรูขุมขนของเรานะคะทุกคนทำให้น้ำมันที่ผลิตออกมาใต้รูขุมขนของเราเนี่ยออกมาภายนอกไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาติดมลภาวะที่เคลือบไว้ข้างบนอยู่นะคะทุกคนซึ่งทำให้เกิดเป็นสิวอุดตันนะจ๊ะทุกคนดังนั้นเจ้าตัวโรจูคิสตัวนี้นะคะด้วยสารสกัดที่เขาเคลมมาในซองอยู่แล้วว่าเข้าไปช่วยนะคะบำรุงผิวชั้นระดับเซลล์ชั้นในลึกนะคะก็จะเข้าไปช่วย อันนี้ช่วยที่แบบว่าล้างฝุ่นควันมลพิษแล้วก็ล้างแบบว่ามลภาวะที่เข้ามาอยู่บนผิวของเราเนี่ยล้างออกให้หมดนะคะทำขจัดตัวนั้นน่ะออกไปให้หมดก็จะเหลือตัวน้ำมันอยู่ด้านล่างนะคะทุกคนหลังจากที่ผลัดเซลล์ผิวไปแล้วเนี่ยตัวน้ำมันน่ะก็จะผุดออกมานะคะแล้วทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดสิวอักเสบสิวหนองขึ้นนะคะทุกคนทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเป็นการผลัดเซลล์ผิวโดยปกติของเขาอยู่แล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะตัวเจ้าโรจูคิสตัวนี้นะคะก็จะเข้าไปช่วยบำรุงนะคะชั้นในสุดของรูขุมขนเลยอะสิวอักเสบสิวหนองผุดออกมามันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าการผลัดเซลล์ผิวในรูขุมขนของเรานะคะซึ่งเขาจะไปช่วยในแบบระดับเซลล์ชั้นในเลยที่แบบว่าเป็นสิวอุดตันแล้วก็ช่วยผุดออกมาให้มันออกมาหมดแล้วก็ทำให้หน้าของเราดูกระจ่างใสขึ้นหรือรอยดำรอยแดงที่เราเป็นสิวอักเสบสิวหนองเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะคะทุกคนลองใช้ดูนะลองใช้ไปอย่างต่อเนื่องให้มันแบบว่าหมดซองแล้วนะคะถ้าเกิดว่าหมดซองแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นก็อยากจะแนะนำให้ใช้ต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้ายังไม่เห็นผลนะคะทุกคนคือแบบว่าทุกคนอาจจะเป็นแบบว่าเป็นสิวอุดตันที่แบบเรื้อรังที่ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาเพิ่มมากขึ้นนะคะลองใช้ไปอย่างต่อเนื่องนะทุกคนจะเห็นว่าผิวหน้าของทุกคนก็จะดีขึ้นนะคะรูขุมขนก็จะกระชับขึ้นแล้วก็ไม่มีสิ่งอุดตันเข้าไปในรูขุมขนของเรานะคะเพราะว่าตัวนี้ช่วยทั้งบำรุงแล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราด้วยนะคะทุกคนคือมันแอบดีไม่ใช่แอบดีคือดีมากๆนะคะทุกคนหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะซองละ39 บาทเท่านั้นเองจ้าในปริมาณ6 มิลลิกรัมนะคะทุกคนคือแบบว่า มันดีมันดีเพื่อนใช้แล้วคือเพื่อนเล็กเป็นสิวเยอะกว่านี้อีกนะ คือเขาใช้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิวเยอะขึ้นกว่าเดิมเราแพ้หรือเปล่าแพ้ครีมตัวนี้หรือเปล่าคือไม่ใช่นะคะคือแบบว่าเพื่อนเล็กก็ใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปอย่างต่อเนื่องจากที่คิดว่าตัวเองแพ้ทุกคนเพราะว่าเขาจะเข้าไปดันฝุ่นดัน เชื้ออะไรของเราออกมาจากใต้รูขุมขนบนผิวรูขุมขนนะคะที่ไปปิดกั้นไขมันเราอยู่นะคะทุกคนก็ผุดออกมานะคะทำให้สิวของเราเห่อขึ้นแต่ว่ามันจะเห่อได้ไม่นานนะทุกคนประมาณอาทิตย์หนึ่งสิวก็จะเริ่มยุบแล้วก็ไม่กลับมาเป็นสิวซ้ำซากอีกเลยนะจ๊ะทุกคนผิวหน้าก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะทุกคนลองไปใช้ดูนะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นครีมซองเป็นเซรั่มเกาหลีจากโรจูคิสนะจ๊ะทุกคนที่นำมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้รู้นะคะสำหรับใครที่ใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างใช้แล้วดีไหมเอ่ยใช้แล้วสิวแบบว่าลดไหมอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะคะแล้วเล็กจะไปอ่านดูว่า มันเป็นยังไงสามารถสอบถามได้นะทุกคน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่เลือกใช้ เจ้าตัวเซรั่มโรจูคิสตัวนี้นะคะก็คือแบบว่าปัญหาสิวอะไรต่างๆแบบนี้นะคะสำหรับ ทุกเพศทุกวัยเลยอ้อลืมบอกไปเจ้าตัวโรจูคิสตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มเกาหลีที่ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะจ๊ะทุกคนผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้จ้าไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะคลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเล็กด้วยนะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงแชร์ไปให้กับเพื่อนๆนะคะได้รู้ว่าการใช้ครีมที่แบบว่าเขามีเคลมหลังซองว่า ช่วยผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันเป็นยังไงนะจ๊ะทุกคน ทุกคนอาจจะได้รู้ว่าเฮ้ยฉันไม่ได้แพ้แต่ว่ามันกำลัง ผุดสิ่งสกปรกของเราออกจากใบหน้านั่นเองนะจ๊ะลาไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ยาวมาก ฝากคลิปนี้ไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะลาไปแล้วลาไปกี่ลาแล้วก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะลาไปจริงๆแล้วบ๊ายบายอย่าลืมใช้กันนะ